สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนสุหมองสุขภาพกับซ่องน้องแทนคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เอาไปที่ปะลุง
น้องที่แท้กินสมพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวกินจอม
พ่อใหญ่พี่น้อง
ไป
อืม
ใช่ไหมกันเท้าพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
ครับครับครับ
สิเมื่อวะค่ะ
มาใส่
น้องน้องเอาน้องก็อันนี้ <laughs> สีใส่ไป
เธอสิพันกับบอกสอง
รุ่นนี้กูได้ใบ
มีแต่ใบควาย เอาไปขายได้หลายโตได้หลายใบอยู่ดอก
เอาหดหดก้อนหดก้อนเอาบังคับหดก้อนเอาบังคับหดก้อนเอาหดไม่ใหญ่ก้อนเอาหดก้อนไม่แห้งเด้อ
บางครั้งก็อยู่ดีไม่แห้งคือกันให้ใหญ่เป็นหมูเป็นหมา
เอาว้าวว้าว
อีตัวไหน
แห้งเด้อเป็น
มึงให้กูเศร้าไว้ๆเด้อ
ตลอดไป
เออเศร้าขายไว้เด้อแม่นบ่
แห้งคือกันให้มันให้ยืนบ่ให้มีบาปมีกรรม
อ้าวอยู่ดีไม่แห้งอยู่น้ำลูกน้ำลานโดนอย่าจมอย่าเว้าอย่าเป็นลาย แล้วเขาก็สิรำคาญแล้
สิให้จมมันจมสิให้เว้าละเว้า
ว
กูอีย่านกับบ่เว้า
ดีไม่แห้งคือกันลูกหลานให้มันให้ยืนบ่ให้มีบาปมีกรรม
เอาเอาเรือเรือเลยออกหดไปง่ายรถหดหดหดไปง่ายหดหดเสือผูกสาดไปเลย
บ่
ไปหดหด
ว้าวบ่เปียกไปคนลงไปโหดธาตุคนใหญ่
ไปหดขาดคนใหญ่บ้านไปไปพ่อบัดนี้
โหดธาตุคนใหญ่เด้อ
พ่อ
แห้งมันให้เยอะ
น้องน้องดีแท็กเลยเฮ็ดคลิปได้ก็ฮดคลิปนั่นแล้วน้องดีแท็กนี่นะ
ไปบางครั้งก็บ่ได้ส่ง
พูนแล่นก้อนหมู่เลย แม่งแทนก็โฮดทรงเท่าพ่อแต่ว่าแม่งแทนไปถ่ายคลิป
คนสิไปฮาร์ดเร็ว
เทื่อนะแม่ปืนบ่คำนะ
ๆเออ
โอ้ย
ไปพอ
พ่อนะบ่
เมียนเอาเมียนจงจงเมียนโทษในผ้าหน่อย นี่บอก
อืมแม่มาชองนี่แหละ
บ้ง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 
บ่งเอาใส่ลูก ว้ายแม่นอลีอย่าไปจับได้ลูก
อุ้ย
ในปากแก้วนะ
บกบกบกคือเห็นเด้เลขเอาแล้วแหละ บอกเลยเด้บ่เห็นสบอ
อืมมาตีตีเป็นยังบัน
แบ่แล้วเว้ย
บ่งมาห้ามกระโหดหญ้าปูกับหญ้าบ่
หมดแล้ว
หลังจากทรงแม่ใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยพากันกินต้มมาม่าใส่กระปุใส่ปูม่าพี่น้องโดยการกระซามยักษ์
เน็ตบ่มีเฮ้ยเอออันนี้บ่มีสัญญาณบ่มีบ่
ให้โทรมา
อืมอายอย
บักหลากินบ่ ปูใหญ่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาให้กิน สบายดีปะลุงก่อน ถุญาก่อนลูก
ไปดีบ่ลุง
สบายดี ป้าลุง เอา
ป่าลุงนอนเฉย
ยังคือตามมัน
อืมเสียง ผู้สาวกำลังโทรนำมันบ่าวดีแท็กพี่น้องเอ้ย
อืม
ใส่ปูพี่น้องเอ้ย
มีเยอะ แล้วแม่เอาถ้วยให้มา
หน้าบวงลิง
แล้วกินต้มนี่ก็แม่เออ
เราอ่านหนังสือเป็นอยู่นะคือตัวเขียนเอาตี้
สบายดีพี่น้องเอามาลูกมาแม่เอาให้มาแม่เอาให้มา บ่วงให้นี่
บอกมาแล้วกินต้มนี่ก่อน
เอาลูกลูกมาแม่เอาให้กิน อ๋อพี่น้องเป็นตาแซ่บพี่น้อง
เข้ม
เจออัน มามามาแม่เอาให้มาแม่เอาให้มันเด้เด้น้ำอ่ะน้องนะมันเย็นนะ
นี่เนาะ
นี่นี่มันเย็นนะมาแม่แก้ให้มา ผู้บ่าวผู้สาวโทรนำ ตลอดพี่น้องเอ้ย เอาหาว่าอยากกู แซ่ ผู้สาวโทรชวนจะไปชวนไปเล่นไทยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วพี่น้อง
เอาไปกินน้ำข่อยนี่
ตีได้
อืม
เอาเปิดเปิดอันนั้นบอก สบายดีพี่น้อง
วันนี้มานั่งพี่นั่งพี่พี่
นั่งนั่งข้างเอาน้องมา
อ๋อ
อ้าวน้อง
มึงก็มึงเงยเงยขึ้นดู นี่เอาย้ำมาอีกหน่อยนึงเร็วค่อย
เข้มเลยเข้มเลย
เอาบ่วงลงไป ใส่ปูพี่น้องเอ้ย ย่าเอิญ ย่าเอิญเพื่อกระโทรมานำนำนำพี่น้องเอ้ย
ไปหับให้มันเละอยู่
ครับสามสิบสองเสือครับพยายามจะมี
โอ้ยหลังจาก เผ็ดขนาดเลย
ใช้แบบมันยังไง
บริเข้มนะเอาเนาะเนาะ เอาเนาะละตัว
เข้มบ่ เข้มบ่
อีอันนี้เพะมืออี
อ้าวบาดนี่มันทางไหนบาดนี่
ย่าเพิ่นโทรมาทางกลุ่มพี่น้องเอ้ยเข่าเบิดเลยพี่น้อง
ว้าวแซ่บบ่ ไม่สิบอกให้
นะ
อืม
จุดอีเตี้ย
อืม
อีหยัง
ปูจะมันถึงมันถึงแบบปูมันเกลือ
ไปละ
มันเกลือ
ข้างเฮ้ยโอ้ยเพิ่นคือเก่งแต่เด้
อย่างยาอย่างเงี้ย ข้างเห็น อย่างมาเนี่ย
แซ่บบ่ แซ่บบ่
กระปูจะเอามาป้านี่ตอนนี้เป็น
เฮิง
ตั้งแต่ตั้งกินขมึงตอนหมดแล้ว
อืมขอบคุณแล้ว
เบิดแล้วจ้ะ เอาให้เองเด้อ อืม
เอามันเย็นก่อน
มาเด้อร้อย ร้อยกินต้มมาม่าร้อย
จ้า
มามา
มาไหม
มากินมา
สบายดีพี่น้องสบายดีป้าลูกมา
น้องกระทินจะมาแต่ใส่ร้อยมาแต่ใส่ร้อย
ตะบอน
บักหลายอย่าดิบักคักแล้วก็ลูก เสียดายคักใส่หน่อยจะใส่
เก็บมาหน่อย
อืมครับครับ
ลายเลยของเขาเก็บมาหน่อย
คิดว่าเจียมกินกับแกงมาม่าเราก็รู้ว่าบ่ปูละ
โอ้เดี๋ยวไหนลาย
ไปฮะ มาเอาปูนี่ไว้
เออยัง
โอ้
เออยังว่าซะน้องนี่แท้นะเพื่อนเพื่อนจะสิไปกินอันเพอพี่น้องเอ้ยเพอก็อันนี้อันใดสิอันใดแซ่บกว่ากัน
มันเพ้อเลย
ออกซะ
ลุก
เอามามาเอาปูนะเอาเห็นมันดีฟัง
น้องอะ
อืม
มานี่ไปใส่กันนะ
เอาเลยเลยเลย
มามาจะไปเลย
บ่น้ำเข้าไปแล้วลูกแม่มา
เอาปูเลยไว้เลย
มาบ่ไป
เอาปูเลยไว้
มันมันไป
อย่านั่งเอื้อยไปเด้อลูก
บ่ได้บอกเลยว่าบอกมาท่าหน้าคนคน
อืม
มันแดดมันแดด
มาเหมือนเด็กเอานอกกับปูให้กินแล้วนั่งลง
ขับรถมาเอาเงิน
เด็กเราไม่ได้ไป
บอกไป
ไปบ่ไปบ่ไปในนั้นเราดีแล้วค่ะ
บ่ไปเด้อลูกเด้อบ่ไปเด้อ
แม่แท้บอกแม่มันทำไม
มามามันไปแล้วฮะ
เอาเนี่ย
มามา
บอกให้
อะไรแพทย์เก้าคนค่ะ มันเข้มคือคือบ่คูน้ำตาลค่ะ
เข้ม
คือบ่คูน้ำตาลค่ะ
โอ้ยมุมเอ้ย
น้ำมันหายากแต่ปูได้ จ้าละเอียด
ต้มยำกระซ้ำยากพี่น้องเอ้ยต้มยำปูใส่เส้นมาม่าพี่น้องเอ้ย
ญาติกันกินเลย
ง่ายกันกิน
ปูกับสองโต
อืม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 
ยายา
คนนี้เขาคือได้
แม่นบ่
ไปกินเขาเก่า
อิ่มแล้ว
หืม
อิ่มเลยนะ
เฮ็ดอะไรลูก หืมโอ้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 เฮ็ดอะไรลูก หืมเฮ็ดอะไร กำลังช่วงนี้เพิ่นยืนห่างเพิ่นบ่ค่อยกินข้าว ถุญา ถุญาก่อนถุญาก่อนใช่แม่บ่ปล่อย
เอานี่เอาแทนเอาสิป้อนเอา อาอาปาก
ว่าให้พ่อบ่ได้อยู่ฮะนี่สิว่าเบิ่งพ่อเบิ่งพ่อ
เอาดีกูเลยวะ เอาดีกูเลยวะ
แมวอ่ะ
โอ้ยแสบขนาด เอาอ่ะนี่เอาหาเอา
เอาไปสิเตะเอาเนาะเพียงบัด
มันมากินข้าวอยู่ในข้าว แล้ว
เอ้ย ขับเนาะ ขับเนาะ ขับเนาะเลย เป็นไรขับเนาะ
คอยนี่โคตรเจ็บเลย
หัวค้ามหัวม่วง หัวเทียง
ป้า มึงมาเจ็บเลยติ
น้ำเขากินเลย
กลัวเขาต่ำลังกะซีอีกกลัว
อย่าง
เอาหัวมาต่ำเฮาบ่เจ็บเลยเฮานี่เจ็บ
บ่ได้
มันเก่งเฮ้ย มันเก่งอีกสิ
เจ็บเลย บุแม่นมันเอาเนี่ยอื่นบ่มาถูกหัวข่อยนะฮะ
เอาไว้เจ้ากระปูกิน เนี่ยกระปูนี่เนี่ยเจ้ากระปูนะเนี่ย ปูมันจะกินเขา
ปูเขาบ่ไปได้ค่ะกุ้งนะ
จูบดิจูบดิ จูบแล้วนะ
เบิ้ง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  ขอโทษนี่แม่เทนนี่เจ็บเลย
โทษเด้อ
ขอโทษเร็วๆแทนเจ็บเยอะแทนแทนแทนเจ็บไม่ใช่
กินน้ำอยู่กับลูกลูก น้ำก็บ่มีบางครั้งก็บ่เกลือ แล้วคือแม่ว่าแค่เกลือน้ำใส่นี้ใส่
เกลือใช่ไหม อยู่ไฮบ่หรืออยู่ในโอปุย
ไหน
เอาแท็กเบิ่งให้แม่แท็ก
ผู้ใหญ่เลยนี่มันก็
หนัก หนักแล้ว
สิบเอ็ด
ลาแล้วพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดรับส้มส่องน้องแทนนะพี่น้องฝากส่องน้องดีแท็กน้ำเนาะ
สบายดี